ย่องย่อง <laughs> ข้ามจากกล้วยย่องย่อง ย่อง สามสี ย่อง หมดชามเลย หมดชามเลยเด็กน้อยหม่ำข้าวอ่ะลูก หม่ำข้าวแล้วแม่จะได้ความความสะอาดหน้าตาให้นะลูกนะ อ่า หม่ำข้าวอาหารเปียก กินเก่งมากอาหารเปียกเก่งมาก กินข้าวเสร็จแต่งตัวครับ ตัวเหรอลูก อือแต่งตัวเหรอลูก ทำความสะอาดก่อนครับ เช็ดหน้าเช็ดตาครับ ครับ ป้อนยาครับผม หลับตาปิ้มเลยอ่ะลูกโอ้ ดูหลับตาดูหลับตา หลับตาเตรียมถูกป้อนยาครับโอ้ป้อนยาป้อนยา อืมเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากครับอืมมัมยา เก่งมาก มัมมัมมัม อืมเก่งมาก หม่ำน้ำก่อน อืมเก่ง อืมอย่าหมุนไปหมุนมาสิครับลูก อืม อืม เอ๊ะเออหม่ำน้ำ เก่งมาก อืม หม่ำน้ำ ป้อนยา เด็กน้อยเช้ามาแม่ก็เอาข้าวให้กินกินข้าวเสร็จแล้วก็สักพักก็มาป้อนยาครับ อืมป้อนยาแล้วก็ทำอะไรต่อหยอดตาใช่ไหมลูก หยอดตาให้หนู อืมหยอดตาให้หนูใช่ไหมครับ หนูหยอดตาก่อนนะ หนูหยอดตาก่อนนะ หยอดตาก่อน จึ้ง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 หยอดตาก่อนครับ อืมเย็นเหรอลูกมันเย็นเหรอลูกโอ้มันเย็นมันเย็นอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งครับลูกอีกข้างหนึ่ง อ่าอ่า หลับตาหลับตาหลับตาเออหลับตาลูกหลับตา อืม หลับตาปิ้มเลย หลับตาปิ้มเลยหนูหยอดตา หนูหยอดตาครับ เช้ามาแม่ทำอะไรให้หนูบ้างเช้ามาเอาข้าวให้มัม อืมอืม เป็นหน้าเช็ดตาก่อน รักแร้อืมโอ้อย่ากัดสิลูกอย่ากัดสิลูกโอ้อย่ากัดสิลูก อืม อืมเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดหู ทำความสะอาดหน้าตา ทำความสะอาดหูหลับตาปิ้มเลย หลับตาปิ้มเลย อืมเด็กน้อย แม่ทำความสะอาดให้ ดูเขาสิเนี่ย แม่ทำความสะอาดให้เขามีความสุขที่สุดเลย เขามีความสุขมากเลยนะครับ แม่ทำความสะอาดให้หนู เหรอลูกเหรอ แม่ทำความสะอาดให้หนูหนูมีความสุขจังเลยครับ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้างหนึ่ง อืม อืม มีความสุขจังเลย แม่ทำความสะอาดให้หนู แม่ทำความสะอาดให้หนูหนูมีความสุขจังเลย มีความสุขมากๆเลยครับ อืม เช็ดก้นเช็ดก้น เช็ดก้นก่อนเช็ดก้นก่อนเช็ดก้นก่อน เช็ดก้นก่อนครับ ก้นจะได้สะอาดครับลูก ก้นจะได้สะอาดครับ เช็ดก้น อืม อืม เหมือนเลี้ยงลูกน้อย <laughs> เหมือนเลี้ยงลูกน้อยเลยทำความสะอาดเนี่ย อืมเหมือนเลี้ยงลูกน้อยเลยลูกอืม น่ะ น่ะ ชอบของเล่นชอบพอเล่นแล้วก็จะหอบเหนื่อย เล่นมากอ่ะอินกินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มกินยาหยอดตาทำความสะอาดแล้วครับ ทำความสะอาดหน้าตาเช็ดก้นเช็ดตัวแล้วครับผม มีความสุขเขาละ อืมเช้ามาแม่ทำอะไรให้บ้าง ก็เอามา ข้าวให้กินครับผม ทำความสะอาดตัวครับ หยอดตากินยาเช็ดก้นครับ อืม เล่นต่อครับผม มีความสุขมากๆครับ โอ้โห พลังเยอะเนอะพลังเยอะมาก พลังเยอะจริงๆดูเขาเนี่ยดูเขาดูเขาดูเขา สงสัยเป็นคู่เขาเอ่อข้าวต้มแน่เลยข้าวตังเนี่ย เนี่ยถ้าหายอยู่ไปรวมพี่เขานะข้าวต้มนี่คู่กันเลย ต้มต้ม ต้มต้มของแม่ครับ จอมจอม แม่ขอเดินหน่อยนะครับลูก นี่ใครเนี่ย โอ้โห คุณนายเฉาก๊วยเริ่มอ้วนขึ้นแล้ว ออจะได้เป็นคุณหนูนะลูกใช่ไหมคุณหนูเฉาก๊วย อ้วนขึ้นอ่ะอ้วนขึ้นเหมือนกับน้อง บี สอง แล้วตอนนี้ บี สอง ก็อ้วนขึ้น เห็นไหมล่ะอยู่สบายเห็นไหมดูน้องเล่นใช่ไหมลูกต้มต้มใช่ไหมดูที่ไหนดูน้องเล่นที่ไหน ดูน้องเล่นสิอยู่คนเดียว เล่นอยู่คนเดียวไม่สนใจใครกินอิ่ม กินอิ่มมีความสุข เท้าเท้า คนเก่งอะลูก ต้มต้ม นี่ใครเอ่ย อันนี้คุณนายสามฉีเหรอคะ อันนี้คุณหนูเหรอคะ คุณหนูช่ำช่ำเหรอคะลูก หนูช่ำช่ำโชกุนนอนอยู่บน บนหลังกรงนู่นโชกุนนอนอยู่นู่นครับ พี่สองอยู่ในห้องกับพี่ครีมแล้วจะเอาอะไรกันลูกตามแม่มาเอาอะไร ตามแม่มาเอาอะไรลูกฮะ ตามมากันเต็มเลย จะเอาอะไรลูกเอาอะไรลูกกินแล้วไงลูก อืม อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้นะ ข้าวต้มอย่ามาใกล้เขานะลูก อันนี้ใครครับ อันนี้เจ้าของบ้านครับ โอ้ยเจ้าของบ้านเออ นอนโชว์กิ้งโชว์ดีกว่าครับอืม อืมไปไหนลูกไปไหนเออพี่มังปอนลูก ปอนเก่ง ปอนไม่เก่งครับ ไปไหนลูกไปไหนลูก ไปไหนลูกเข้ากรงไหม เข้ากรงไหม เข้าไหม หืมเนี่ยนั่งรอกันเต็มเลย ดูสิเนี่ยเพื่อนๆรอเต็มเลยเข้าไหมลูกเข้าไหม ไม่เข้าหรอกเขาจะมานั่งตรงนี้ ขอบคุณมากๆครับ